ขณะที่ความคืบหน้านะคะเรื่องของเหยื่อที่ถูกรถชนแล้วก็หลบหนีล่าสุดวันนี้นะคะแม่ของเหยื่อค่ะที่ถูกชนแล้วหลบหนีออกมาวิงวอนสื่อนะคะให้ช่วยกันตามหาคู่กรณีโดยบอกค่ะว่าอยากจะให้ออกมารับผิดชอบนะคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้นะคะลูกชายถือว่ายังคงได้รับบาดเจ็บและอาการยังคงสาหัสต้องรักษาตัวอีกหลายวันค่ะ ซึ่งจากกรณีนะคะที่ได้มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าชนิการบำรุงรัตน์ซึ่งเป็นพี่สาวของเหยื่อที่ถูกชนแล้วหนีได้ออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือให้ประชาชนที่เห็นนะคะ Facebook ดังกล่าวช่วยกันแจ้งเบาะแสผู้ก่อเหตุที่ขับรถเฉี่ยวชนน้องชายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หลบหนีไปซึ่งคดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าจนขณะนี้ทางตำรวจยังไม่สามารถติดตามคนขับมาลงโทษได้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะไปพบกับเหยื่อที่ถูกชนแล้วหนีค่ะพร้อมทั้งไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุโดยพบว่าอยู่ใกล้กับปากซอยถนนประชาสรรค์หลังเทสโก้โลตัสเอ็กเพรสในตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะและก็พบกับผู้เสียหายนะคะที่พี่สาวได้มีการโพสต์เรื่องราวลงบน Facebook นอกจากนี้นะคะก็ยังพบกับนางอาภรณ์บำรุงรัตน์อายุ หกสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นแม่ของเหยื่อนะคะเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้ลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็พบว่าอาการก็คือบาดเจ็บบริเวณใบหน้ากระดูกใบหน้าแตกฟันหักดั้งจมูกหักคิ้วแตกแล้วก็ยังแขนบริเวณฝั่งขวาผิดรูปรวมไปถึงแผลที่ถลอกตามร่างกายอีกหลายจุดซึ่งกล้องวงจรปิดนะคะก็สามารถจับภาพรถเก๋งนะคะคันที่คาดว่าจะเป็นรถที่ ชนลูกชายแล้วก็หลบหนีไปแต่ปรากฏว่าพอตรวจสอบดีๆไม่สามารถมองเห็นเลขป้ายทะเบียนรถได้ค่ะเนื่องจากในช่วงจังหวะที่รถคันนี้ขับผ่านกล้องวงจรปิดเพราะว่ามีแสงไฟสะท้อนทำให้มองป้ายทะเบียนรถไม่เห็น โดยจากการบอกเล่านะคะของนางอาภรณ์บำรุงรัตน์ผู้เป็นแม่นะคะบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันที่สี่กุมภาพันธ์ค่ะหลังจากที่ลูกชายเนี่ยนะคะได้ไปนอนที่บ้านเพื่อนจากนั้นเพื่อนของลูกชายได้โทรศัพท์มาบอกนะคะว่าลูกชายเนี่ยถูกรถเฉี่ยวชนได้รับบาดเจ็บสาหัสตัวเองนะคะก็เลยให้เพื่อนของลูกเนี่ยนำลูกชายไปส่งที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปก็มีการ เดินหน้าขอภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างๆที่คาดว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยนะคะจะใช้เส้นทางในการขับหลบหนีหลังจากที่มาเฉี่ยวชนลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยบอกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะให้ทางด้านของคู่กรณีค่ะออกมารับผิดชอบนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายยังคงต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะต้องดูแลรักษาตัวแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่และที่สำคัญนะคะอาการที่ลูกชายเป็นตอนนี้เนี่ยก็คือกระดูกใบหน้าที่แตกฟันที่หักถึงสามซี่ ดั้งจมูกหักนะคะ แล้วก็แขนขวาที่ผิดรูปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการดูแลอีกนานทีเดียว ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้เป็นแม่ค่ะ
ถึงต่อ
พอเจอหลักฐานก็ไปแจ้งความ พอไปแจ้งความก็ เอ่อบอกร้อยเวรว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้แบบนี้ ร้อยเวรผู้รับแจ้งความก็บอกว่า มันมองไม่เห็นหรอกครับ เพราะว่าไฟอ่ะมันสว่างและมันสาดตัวหนังสือมันมองไม่เห็น ก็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 ยังแจ้งความต่อแล้วก็สุดท้ายก็เอ่อนำใบแจ้งความเนี่ยไปขอดูกล้อง ซี ซี ที วี ที่อยู่ภายในอ่า มันเป็นของของน่าจะเป็นของตำรวจอะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันอยู่อยู่อยู่ในบริเวณเดียวกับสถานีตำรวจหาดใหญ่แล้วก็
แล้วก็ได้ได้ภาพรถต้องสงสัยกันดังกล่าว
ได้พบได้ภาพมาแล้วก็เอ่อบอกเขาว่า เหตุเกิดช่วงสี่โมงครึ่งแต่พอเขาดูจากสี่โมงครึ่งเนี่ยดูจนมาหลายนาทีแล้ว ก็ไม่เจอไม่เจอภาพเลยบอกเจ้าหน้าที่ผู้ให้ดูภาพบอกว่า ไหนน้องลองย้อนไปดูตอนสี่โมงสี่โมงตีสี่ได้ไหมตีสี่ได้ไหมพอเขาย้อนไปดูพอภาพเดินกันมาถึงเวลาอ่าตีสี่สิบแปดนาทีสิบเก้าวินาทีเนี่ยก็จะเห็นรถ ยาริสสีขาวโตโยต้ายาริสสีขาววิ่งผ่านกล้องมา แล้วก็จะมองเห็นเลยว่า กระจกด้านซ้ายเนี่ยไม่มีฝาครอบ ซึ่งเป็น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 ฝาครอบชิ้นเดียวกับที่ที่ที่แม่
คาดว่าเป็นรถต้องสงสัยคันนี้ใช่ไหมฮะ
เก็บไว้ได้ ค่ะ